สวัสดีครับ เมื่อกี้เมมเต็มแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทุกคนมันเบรกหัวขมำค่ะ นี่ค่ะแตกย้อยหมดเลย ให้เห็นว่าสดๆน้องก็น่ารักมากบนรถช่วยกันประคองเพราะเรานู่นหัวขมำไปถึงตรงนู้นนี่คือตลาดกิมหยงทุกคน ลบเมมลบคลิปที่เรา โพสต์ไปเมื่อเช้าเพื่อจะได้ถ่ายต่อทุกคน นี่ค่ะเห็นไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ดีมือถือไม่หล่นลงไปตรงถนนระหว่างอยู่บนสะพานลอยก็เบรก เพื่อจะคงจะไม่อยากชนท้ายคันข้างหน้าไงแต่ไม่รู้จักระวังสัตว์ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมึงต้องรับผิดชอบอันนี้ นะฮะให้มันจ่ายค่ะ เพราะชาเย็นอร่อยมากแตกไปแล้วหล่นคารถ อยู่บนสะพานลอยเมื่อกี้ทุกคนคลิปที่แล้ว นี่ค่ะน้ำท่วม คนก็เอาของมา ขายราคาลดราคานี่คือถนนมุ่งหน้าหอนาฬิกาตลาดกิมหยงเนี่ยค่ะทุกคน กิมหยงจะทั้งตึกนะเนี่ยใหญ่มาก แต่คนจะไปเข้าทางนู้นได้ไง ทางสาย1สาย2สาย3ใช่ไหม แต่ถ้ามาเลี้ยวมาตรงนี้ก็จะไป หอนาฬิกาหาดใหญ่เห็นไหมจะมีรถสองแถววิ่งตลอด จะไปมอ.เซ็นทรัล ไปสงขลาก็มาต่อรถที่หน้าหอนาฬิกา นี่มันก็ยัง เนี่ยฮะมันยังไม่สำนึกค่ะ นี่ทุกคน เนี่ยมันเบรกที่ดูเราถ่ายแบบนี้ ถ้ามือถือเราหล่นไปตรงกลางสะพานลอยทำไงแตก หน้าจอแตกอีก ไหม เนี่ยดูสิมันเบรกเมื่อกี้หล่นลงไป หัวขมำ แต่รถคันข้างหลังก็คงเห็นนะคงหัวเราะ มาจากพัทลุงด้วยเหรอกำลังจะไปพัทลุงพอดีเลย74ทุกคน6774หวยออกเปล่า นี่ ห่าเขาขับกันติดกันบนพานลอยทยงทยอยยังจะเบรกหัวขมำ มันแกล้งอ่ะ อยู่บนสะพานลอยมันยังจะเบรก มันจะแกล้งให้เราหัวขมำสัตว์ แล้วดูสิสภาพนี่ นี่ดูสิย้อยแตกนะ ย้อยหยดหยดหยดนะ ห่าแม่งกูระเบื่อจริงๆกับคนแบบนี้ เราอยู่ที่หาดใหญ่อะทุกคน มีตลาดสดพลาซ่าก็คือ หอนาฬิกา อย่างเมื่อกี้รถมันก็ไม่ได้เยอะ มันก็ติดแบบเนี้ยก็ยังเบรก รู้อยู่ มันจะเบรกหัวขมำมึงจะขับไปชนอะไร ชนท้ายก็ชนไปสิ มึงจะได้ชดใช้เขา นี่คนไปซื้อของกันน้ำท่วม ตอนขากลับคงจะแบบโอ้โหกว่าจะถึงบ้านนะ เนี่ยคนมาซื้อของอุดหนุนอุดหนุน อุดหนุนผู้ประสบอุทกภัยร้านค้าพังพินาศ บางคนก็สร้างตัวมาจากร้านนะนะ พอน้ำท่วมกันแบบ เขาแบบตั้งหลักไม่ทันเลยของเสียหายเยอะมาก นี่บนสะพานนี้ เขาเรียกว่าอะไรฟุตบาทมีต้นมะฮอกกานีตะแบก ต้องระวังอีกเดี๋ยวมันเบรกหัวทิ่มอีก นี่รถสงขลาไงทุกคนนี่แบบเนี้ย40 บาท แต่ถ้าเกิดจะไปสองแถวก็มีนะไม่ใช่รถตู้อย่างเดียวนะ จะไปสงขลานะ แต่ต้องขึ้นที่หน้าหอก็คือมาต่อที่หน้าหอ10 บาทแล้วก็ ไปสงขลาก็อีกคันหนึ่ง มันก็ยังอารมณ์ดีนะ มันก็ยังอารมณ์ดีทุกคนในคนขับ ยังทักทหารทัก เพื่อนบ้าน นี่เขามาช่วยน้ำท่วมก็สภาพก็น่าเห็นใจ นี่หากถ้ามีมอเตอร์ไซค์ขับเนาะ มันจะไวไงถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันใช้ในเมืองแบบนี้ ยิ่งน้ำท่วมแต่ถ้าเป็นสองแถวก็จะเจอสภาพอย่างเงี้ย ตุ๊กๆอีกแบบหนึ่งข้างหน้าข้างซอยด้านนู้น ฝั่งนู้นก็จะมีตุ๊กๆอีกแบบหนึ่ง โอเคเนาะ เดี๋ยวถึงหอนาฬิกาก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุเลี้ยวไป ก็จะเป็นสามแยกคอหงส์มอ ใช่ไหมครับ แล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัล เขาแจกข้าวกับ มีตุ๊กตาเสื้อผ้า ตลาดกิมหยงอยู่ซ้ายมือแล้วนะครับตอนนี้กำลัง ถ่ายแบบ กับหลังหันทุกคน มุ่งหน้าเซ็นทรัลเฟสแล้วก็ มอนะครับทุกคนแต่ซ้ายมือข้างหน้านี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาอีกสักพักหนึ่ง เนี่ยทุกคนตลอดทางนะคนจะเอาของจากน้ำท่วมมาขายอุ้ยรองเท้าสวยอะ รองเท้าสวยๆ ซ้ายมือก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วนะครับทุกคน หลายๆจังหวัดจะมีหอนาฬิกาในเมืองเนาะ แต่เราอย่าลืมว่าเรานั่งสองแถวนี้มาจากหาดใหญ่ในนะ ตรง แถวพื้นที่ วัดหาดใหญ่ในซึ่งเป็นวัดที่มีพระนอนที่สวยที่สุดนะครับ นี่ไงทุกคน ตลาดกิมหยงอยู่ทางซ้ายมือเรานั่งรถ ถ่ายแบบนี้ก็จะอยู่ทางซ้ายมือข้างหน้าสี่แยกตลาดกิมหยง ตรงนี้จะเป็นหน้าหอนาฬิกาและใกล้ๆแล้วคนก็เดิน ช่วยอุดหนุนซื้อของ ซื้อสินค้าจากน้ำท่วมผู้ประสบอุทกภัยร้านค้า นี่จะเป็นสี่แยกทะลุไปตลาดกิมหยงได้นะตรงนี้ จะมีรถสองแถววิ่งตลอดแล้วก็ จริงๆรถเก๋งอะจะออกมาทำธุระทำไมกันเยอะๆเพราะว่าช่วงพักเที่ยงอะเนาะ ช่วงนี้เราก็ หน่วยงานต่างๆก็หยุดหลายวันทุกคนนี่ๆ ก็ขายของกันใครอยากได้ของดีๆน้ำท่วมก็มา หาดใหญ่ช่วงนี้แต่ว่ารถไฟไม่มานะ เครื่องบินก็แพงหน่อย เนี่ยทุกคนถ้ามันเบรกขึ้นมาเราก็เสียหลัก นี่ค่ะคนมาขายกันเต็มเลยทุกคน เห็นยัง นี่คือหอนาฬิกา หาดใหญ่ นะครับแล้วก็ตลาดสดจะอยู่ตรงหอนาฬิกาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ในหลวงทรงบริจาคเงิน100 ล้านเพราะว่าน้ำท่วมโรงพยาบาลหาดใหญ่คนป่วยหมอพยาบาลลำบากมากต้องผ่าตัดจุดเทียนกันเลยทุกคน นี่หอนาฬิกาทุกคนเคยเห็นหอนาฬิกาหาดใหญ่ยัง ตลาดสดเนี่ยค่ะข้างหลังนี่เลย ตลาดกิมหยงก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับตลาดสดนี่แหละแต่คนมักจะไม่ค่อยมาตลาดสด เขาจะไปกิมหยงกันเยอะกว่า นี่หอนาฬิกากำลังสร้างใหม่ เดี๋ยวมือถือหล่นขึ้นมาแต่มึงอย่าเบรกแล้วกันนายสัตว์ ขอด่าหน่อย พอเบรกขึ้นมาแล้วเสียหลักไง ขนาดเราถืออย่างระวังมือถือยังหล่นจมน้ำได้เลยวันนั้นมันกระแทกไง ขับรถแล้วก็กระแทกเออนี่ไง ตลาดสดอยู่ข้างหลังเขาเคลื่อนมาทั้งย้ายมา ขายผลไม้ตรงนี้ด้วยทุกคนเห็นไหมลูกเนียงสตอ กล้วยเล็บมือนางอะไรประมาณนี้ คือน่าลงจังเลยทุกคน เราลงไหม เราลงดีกว่าแฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเซ็นทรัลเนาะ หรือยังไงไปเซ็นทรัลก่อน ไปเซ็นทรัลแล้วกัน เดี๋ยวเคลียร์กับไอ้คนนี้คนขับรถก่อน จะได้ไปเคลียร์เพราะว่าน้องๆเขาก็ลงที่เซ็นทรัลเหมือนกันไงน้องกลุ่มนี้ ยังไงก็หลายวันอยู่แหละสภาพ ตลาดแบบเนี้ยคนที่เอาของมาขายจากน้ำท่วมนะคะ นี่เห็นไหมหอนาฬิกานาฬิกาโดนเอาออกไปแล้ว อันจับง่ายๆกิมหยงหอนาฬิกาตลาดสดอยู่ตรงนี้เนาะ กิมหยงอยู่ตรงนู้น แล้วก็เดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุเลี้ยวขวาไป มอ ไปเซ็นทรัลเฟสอันนี้ก็ถืออะไรกันทุกคน เลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลหาดใหญ่จ้ะ ทะลุไปถึงตลาดสดนั่นแหละนะครับแต่เรากำลังจะมุ่งหน้า ไปคอหงส์ค่ายเสนาณรงค์แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมอ เลยไปมอประมาณกิโลเนาะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลห้างใหญ่ น้ำไม่ท่วมตรงนั้น นี่ฮะทุกคน อันนี้โรงแรมนี้เจ๊งไปแล้วฮะทุกคน รอบูรณะ นี่จุติใช่ไหมใครมาหาดใหญ่จะรู้จัก ตรงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะเจอวัด คอหงส์ตรงนู้นเลยสามแยกคอหงส์เลย แล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงมอแล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัล ตามลำดับนะครับ นี่เทศบาลไง นี่เทศบาล เทศบาลเมืองหาดใหญ่ เห็นไหมเทศบาลก็จะอยู่แถวแถว ตลาดสดเหมือนกันนะ แถวแถววงเวียนน้ำพุ ทางไป คอหงส์มอทุกคน แล้วก็ซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยที่เขามีชื่อเสียงอ่ะ แล้วก็สยามนครินทร์แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะอยู่ตรงนั้นด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาใต้ก็จะอยู่ที่หาดใหญ่นะถือว่าเป็นเมืองสำคัญเลยแหละ นี่ฮะโรงเรียนหาดใหญ่วิไล ท่วมยับเยินเหมือนกันจ้ะทุกคน นี่ฮะ หาดใหญ่วิทยาลัยชื่อป้ายโรงเรียน จะตรงไปเรื่อยๆ นี่จ้าธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เห็นยังติดกับยวเลยติดกับหาดใหญ่วิทยาลัยเลย ที่เขาคอหงส์มาทุกคน มีรถไฟฟ้าหรือรถ แบตเตอรี่จ๊ะ ผู้โดยสารมานั่งทับรอยชาเย็นแล้ว อีคนขับมึงไม่ต้องมาส่องอะไรเยอะ สัตว์ขับดีๆเดี๋ยวหัวคะมำอีก ขับยังไงให้คนหัวคะมำกัน ดีมือถือไม่ร่วงสัตว์ บนสะพานลอยแท้ๆมึงยังจะไปชนท้ายเขาอีก มีสยามนครินทร์เห็นไหมน้ำลอยน้ำท่วม ต้นไม้พังยับ นู่นฝั่งโน้น นี่เขาเก็บซากขยะหมดแล้วไงเพราะมันแห้งมาตั้งแต่4 วันที่แล้วแล้วนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์ มีสยามนครินทร์ก็ปิดเลย เห็นไหมฮะ ดูสิ โอเคเนาะ เขาคอหงส์นะทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ ข้างหน้าสามแยกคอหงส์เขาเรียกตรงค่ายเสนาณรงค์เลย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปสงขลาทุกคนมึงอย่าเบรกอีกนะ ต้นไม้น้ำท่วมเห็นไหม อันนี้เป็นบิ๊กซีจ้ะ เขาเรียกบิ๊กซีคอหงส์นะจ๊ะทุกคน บิ๊กซีนี้ก็มีของอร่อยนะแล้วก็อีกนิดนึงก็จะเป็นสามแยกคอหงส์เลี้ยวขวาไปเซ็นทรัลเฟสติวัลที่ว่านะทุกคนจะได้จำรู้จักหาดใหญ่มากขึ้นอย่าเพิ่งรำคาญนะ FC น้องต้นข้าวชาวโลก นะสวยไหม บอกแล้วว่าคลิปช่องของเราจะไม่เหมือนคนอื่นนะ จะถ่ายสดๆเลยเจออะไรก็แบบ คนขึ้นคนขึ้น นี่จ้าวัดคอหงส์ทุกคน วัดหงส์ประดิษฐารามจ้ะ วัดนี้เขาก็มีชื่อเสียงเจ้าอาวาสใจดีมาก คนดีๆมาบวชก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเจ้าอาวาสที่ดี ก็จะเป็นสามแยกคอหงส์ข้างหน้า ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสงขลาจำได้ไหม เลี้ยวขวาก็ไปมอ.แล้วก็ เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับมีตุ๊กๆอีกแบบหนึ่งเป็นยังสามแยกคอหงส์ ค่ายเสนาณรงค์ มอกิโลกับ300 เมตร เลี้ยวขวาตรงสามแยกนี่คือค่ายเสนาณรงค์นะครับข้างหน้านี่ ต้องระวังนะถือกล้องเดี๋ยวมันเบรกหัวขมำอีก ทีนี้ก็กล้องตกกลางถนนเลยแหละถ้ามันเบรกเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปสงขลา ไปสงขลาด้านนี้นะตรงไปเรื่อยๆ แต่เราเลี้ยวนี่จ้ะ เลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวาแล้วนะจ๊ะเพื่อจะไป เซ็นทรัลเลย มอไป กลับหลังหัน ก็จะมีรถสองแถวไป ทุ่งลุงคลองแงะบ้านพรุอำเภอ เพื่อนบ้านของอำเภอหาดใหญ่ อ้าวเราลืมกดอัดทุกคนอีกแล้ว นะฮะ นี่ฮะ สงขลานครินทร์เป็นโรงพยาบาลด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลก็จะถึงแล้วทุกคน อ๋อตรงนี้เป็นวัดอะไร วัดโคกนาวตรงนี้เหรอ วัดโคกนาวอ๋อตรงนี้ที่มันมี ข้าวผัดอเมริกันอยู่เจ้าหนึ่งราคาถูก100 กว่าบาททุกคน